สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเด็กทำไมเด็กไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยเด็กอายุไม่เกิน12ปีที่กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษทางอาญาเด็กตั้งแต่12ปีแต่ไม่เกิน15ปีที่กระทำความผิด ยังไม่ต้องรับโทษแต่จะถูกส่งตัวเข้าสถานพินิจหรือรับการปรบบึกอบรมแก้ไขฟื้นฟูเด็กตั้งแต่15ปีแต่ไม่เกิน18ปีอาจจะถูกลงโทษแต่ศาลมีอำนาจลดโทษลงได้ครึ่งหนึ่งเด็กอายุตั้งแต่18ปีแต่ไม่เกิน20ปีถ้ากระทำความผิด ต้องได้รับโทษทางอาญาเหมือนกับผู้ใหญ่แต่อาจจะลดโทษเหลือหนึ่งในสามปัญหาในข้อกฎหมายนี้ในสังคมปัจจุบันปัญหาเกี่ยวกับเด็กที่กระทำความผิดทางอาญาเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงการลักทรัพย์ การทำร้ายร่างกายไปจนถึงขั้นการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงเช่นการฆาตกรรมหรือความผิดที่เกี่ยวกับยาเสพติดสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเด็กที่มีอายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดเด็กที่กระทำความผิดกับไม่ต้องได้รับโทษตามกฎหมายอาญาเหมือนกับผู้ใหญ่ จุดประสงค์ของกฎหมายนี้คือคุ้มครองเด็กโดยถือว่าเด็กยังไม่สามารถใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจและไม่มีวุฒิภาวะพอในการรับผิดชอบการกระทําของตัวเองแล่ยังเชื่อว่าเด็กสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ถ้าได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แต่ในทางปฏิบัติก็ยังเกิดปัญหาอยู่เนื่องจากมีเด็กบางคนหรือแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนจงใจใช้ช่องว่างของกฎหมายนี้อาจจะให้เด็กกระทำความผิดแทนเช่นให้เด็กขโมยของให้ผลยาหรือกระทำความผิดอื่นๆเพราะรู้ว่า เด็กทำผิดยังไงก็ไม่ต้องได้รับโทษทำให้เกิดคำถามจากสองคมว่ากฎหมายนี้ยังเหมาะสมอยู่ไหมและจะมีแนวทางการจัดการยังไงที่ยังกรบสิทธิทเด็กและไม่ละเลยความยุติธรรมของสังคมจากข้อมูลสถิติคดีเด็ก และเยาวชนตามปีงบประมาณ2,567จะเห็นได้ว่าการกระทําผิดในเด็กวัย12ปีถึง17ปีนั้นเมื่อจําแนกเป็นไตรามาตร,รวมสีไตรามาสแล้วมีจํานวนต่ําสุดตั้งแต่52คดีไปจนถึง1,237คดีและผลรวมของทั้ง4ี่ไตรามาสคือ 14,844คดีด้วยกันจําแนกตามอายุแล้วอัตราการก่อเหตุในเด็กอายุ12ปีคือ255คดีอายุ13ปีจํานวน826คดีอายุ14ปีจํานวน1,938คดีด้วยกัน อายุ15ปีมีจํานวน2,957คดีอายุ16ปีจํานวน4 0 8 0คดีและอายุ17ปี4,787คดีด้วยกันครับซึ่งหากจะยกตัวอย่าง การกระทำความผิดในคดีต่างๆในปีพศ2567ที่ผ่านมาทั้งหมด14,844คดีนั้นมีการกระทำความผิดที่เป็นคดีเกี่ยวข้องกับชีวิตและร่างกายเป็นจำนวนสูงสุดคือ3,866คดีรองลงมาจากคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและทรัพย์สินคือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน3,329คดีด้วยกัน เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วการกระทําความผิดอันเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายคิดเป็น26จากการกระทําความผิดในปี2,567แล้ว26นั้นถือว่าเป็นจํานวนไม่น้อยสําหรับเด็กและเยาวชนไทยที่กระทําความผิดจึงเห็นได้ชัดว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเด็กและเยาวชนมีการกระทําความผิด ทางกฎหมายไม่ว่าจะร้ายแรงหรือแบบละหุโทษกันเป็นจำนวนมากความไม่เสมอภาคที่เกิดขึ้นในกฎหมายคุ้มครองเด็กในประเทศไทยครับผมประเด็นความไม่เสมอภาคที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็อาจเกิดขึ้นได้คือกฎหมายคุ้มครองเด็กนั้นครับ มาในให้ความคุ้มครองที่เท่าเทียมกันสำหรับเด็กท,ทุกคนนะครับโดยอาจจะมีการเลือกปฏิบัติเนื่องจากาสถานะทางสงังคมเศรษฐกิจหรือว่าชา,าตินะครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้าถึงบริการาเด็กบางกลุ่มนะครับเข้าถึงสิทธิและบริการที่กฎหมายนั้นคุ้มครองกาหนดได้ยากนะครับอย่างเช่นเด็กที่อยู่ในอาศัยอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไ,ไกลหรืออ,อยู่ในสถานที่บครพวย,ยากจน หรือการกรมคับใช้กฎหมายการังคับใช้กฎหมายเด็กอาจจะไม่เป็นธรรมเพราะเพราะว่าอาจจะมีบทลงโทษที่ไม่เหมาะสมหรือมีการลงโทษสำหรับผู้กระทำผิดที่ไม่เหมาะสมะครับการละเมิดสิทธิเด็กแม้จะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กล้วก็ตามแต่ก็ยังมีการละเมิดสิทธิเด็กนะครับเช่นการทารุณกรรมเด็กการาสว่างหาผลประโยชน์ ต่างเพศแล้วก็การใช้แรงงานเด็กครับความไม่รู้ก็คือเด็กหรือผู้ปกครองอาจจะไม่รู้ถึงสิทธิที่เด็กควรจะรับตามกฎหมายหรือไม่รู้ช่วงทางความช่วยเหลือเมื่อเด็กนัทุลุมละเมิดความรัรงทางเพศเด็กผู้หญิงอาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่าในการที่ถูกลละเมิดท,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 ทางเพศมากกว่าเด็กผู้ชายครับแล้วก็การเข้าถึงการศึกษา เด็กบางคนอาจไม่เข้าถึงการศึกษาได้อย่าง,ได,างาได้อย่างเท่าเทียมเนื่องจากปัจจัยต่างๆเช่นความยากจนหรือการถูกกีดกันครับผมตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจสะท้อนสะท้อนถึงความไม่เสมอภาคได้นะครับคือเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กที่ถูกทอดทิ้งนั้นอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่อย่างเหมาะสมนะครับและอาจถูกแสวงหาผลป,ประโยชน์จาก ผู้ที่รับเลี้ยงดูเด็กที่ถูกทำร้ายอาจได้รับบาเดเจ็บทางร่างกายและจิตใจและอาจไม่ได้รับการช่วยเหลือและกันท่องทีเด็กที่ถูกใช้แรงงานคืออา,อาจจะเป็นเด็กที่ถูกบังคับให้ทํางานหนักเกินกว่าวัยอาจขารออการในการเรียนรู้และส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กได้และวิธีการแก้ไขความไม่เสมอภาคนั่นเองก็คือปรับปรุงกฎหมาย ครับ <Thi Roth> ปรับกฎหมายคุ้มครองเด็กให้มีความครอบคลุมและเป็นธรรมมากขึ้นการสร้างความตระหนักครับสร้างความตระหนักความคิดให้เด็กนั้นได้รับสิทธิในสังคมครับการส่งเสริมการเข้าถึงบริการคือทําให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงสิทธิและการรับบริการได้อย่างเท่าเทียมครับการบังคับใช้กฎหมายเป็นธรรมทำให้การบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองเป็นไปอย่างความตุยธรรมและโทษถึง การให้ความช่วยเหลือการให้มีระบบความช่วยเหลือเด็กที่ถูกละเมิดได้อย่างทันท่วงทีครับแล้วก็การส่งเสริมความเสมอภาคนะครับคือส่งเสริมให้เด็กนั้นทั้งเด็กชายและเด็กหญิงได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภยัยคือส่งเสริมเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กแล้วให้เด็กให้เด็กนั้นได้ อาได้้รรรับกคคุม,คใ,นม,ม,มคในปัจจุบันนะครับมีปัญหาการทำ้ายร่างกายเด็กอย่างรุนแรงและเกิดปัญหาภายในครอบครัวโดยที่เกิดนั้นเป็นการกระทำของพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายได้กระทำต่อเด็กโดยกระทำลายร่างกายจิตใจขืนใจและไม่ส่งเสียการเล่าเรียนในกฎหมาย พระราชบ,บัญญัติคุ้มครองเด็กพอศ2546มาตราที่23นะครับได้กล่าวไว้ว่าผู้ปกครองผู้อุปการะเลี้ยงดูต้องอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในการปกครองดูแลของตนด้วยความสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่นแต่ทั้งนี้ ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามที่กำหนดในกระทรวงและคุ้มคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนมิให้ตกอยู่ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจจึงทำให้เกิดหน่วยงานเพื่อมา คุ้มครองสิทธิ์ของเด็กจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ทํำร้ายเช่นกรมส่งเคาะเด็กและสตรีเพื่อให้เด็กได้กลับมาใช้ชีวิตประจําวันและได้เล่าเรียนหนังสือตามที่กระทรวงและกรมคุ้มครองสิทธิ์กําหนดเด็กเหล่านั้นจะได้กลับมีอนาคตใหม่อีกครั้งเพื่อใช้ชีวิตบ้าน ชชีชีวิตอย่างม้ความสุขครับสวัสดีครับผมวันชัยรหัสนักศึกษา2089ครับแนวทางการแก้ไขปัญหากฎหมายเด็กที่อยากให้มีนะครับ1ครับอ,อยากให้พัฒนาความรู้หรือความเข้าใจด้านกฎหมายครับคือเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนและเด็กครับ จัดอบรมให้มีความรู้จากเจ้าที่ตำรวจหรือนักสงคมสังค์นักจิตวิทยาหรือผู้ปกครองครับรวมไปถึงให้มีความรู้ผ่านช่องทางสื่อสารที่เข้าถึงได้ง่ายครับเช่นสื่อออนไลน์หรืออินโฟกราฟิกซึ่งที่เพื่อสร้างขึ้นเพื่อให้เข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายเด็กและสิทธิของเด็กนะครับแล้วก็การสร้างความเข้าใจให้เหมาะสมกับวัยครับสื่อต่างๆหรือที่จะท้อนเรื่องราวต่าง,างๆครับ ที่เกี่ยวกับเด็กอยากให้มันเข้าใจง่ายและก็เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กครับครับแล้วก็ข้อ2นะครับอ,อยากให้มีการพัฒนากระบวนการยุติธรรมสาหรับเด็กและเยาวชนครับเช่นมาตรการพิเศษเพื่อแก้ไขบําบัดฟื้นฟูเหมือนกับว่าส่งเสริมการใช้มาตรการพิเศษเช่นการมากเก่าจากเตือนมอบตัวให้ผู้ปกครองดูแลหรือการเข้ารับคำปรึกษา หรือเจการฟื้นฟูนะครับเพื่อให้เด็กที่กระทำความผิดเนี่ยได้มีการมีสํานึกหรือกลับตัวโดยเหเรื่องการดําเนินคดีอาญาหากเป็นไปได้นะครับแล้วก็การประเมินหรือคัดกรองครับอยากให้เด็กเลี้ยงชนเนี่ยที่ทาหน้าที่ประเมินหรือคัดกรองเด็กที่อาจจะกระทำความผิดเพื่อจัดทาแผนแก้ไขําบัดฟื้นฟูครับแล้วก็ความสมดุล ในกระบวนการยุติธรรมครับก็คือสร้างความสมดุลให้เกิดระหว่างเด็กนะครับให้เกิดความยุติธรรมระหว่างเด็กในการรักษาความสงบเรียบรรอยของสังคมโดยให้กระบวนการยุติธรรมมีการปกป้องทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุครับแนวทางการแก้ไขปัญหาในข้อ3ามนะครับคือการส่งเสริมการมีนส่วนร่วมและพัฒนาศักยภาพของเด็ก การส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆคือการสนับสนุนให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการและศักยภาพของเด็กตามแต่ละช่วงวัยครับแล้วก็จัดให้มีตัวอย่างที่ดียกย่องเชิดชูผู้ใหญ่ที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อเป็นแรงนดานใจให้เด็กและเยาวชนได้ปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องนะครับไปข้อสี่ครับ การคุ้มครองสิทธิเด็กอย่างรอบด้านการป้องกันการละเมิดสิทธิห้ามการทารุณกรรมการละเลยการบังคับส่งเสริมให้เด็กประพฤติไม่เหมาะสมการโฆษณาย,ยกให้เด็กบุกยกเด็กให้บุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตและการใช้เด็กเป็นเครื่องมือขอทานหรือกระทำความผิดครับการน้วาม,มช่วยเหลือนะครับหากพบเห็นเด็กตกอยู่ในอันตราย หรือถูกละเมิดคนเช่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นศูนย์ช่วยลสังคมนะครับหนึ่การเพิ่มบุคลากรครับเพิ่มอัตราของเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองเด็กเพื่อให้การดำเนินการดำเนินงานมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสำเร็จครับสวัสดีครับผมจะมานำเสนอความไม่เสมอภาค ในการถูกปฏิบัติของเด็กการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กเป็นสิทธทิขั้นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถได้รับความยุติธรรมไม่ถูกเลือกปฏิบัติหรือถูกกีดกันในการเข้าถึง กลไกทางกฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกระบวนการสําหรับเด็กที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าผู้ใหญ่มากเนื่องจากเด็กเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องการคุ้มครองเป็นพิเศษทั้งในฐานะผู้เสียหายพยานหรือแม้กระทั่งผู้กระทําความผิดเองเป้าหมายหลักคือการคุ้มครองผลประโยชน์สูงสุดของเด็กและการ ให้ความรู้และข้อมูลที่เหมาะสมกับวัยเช่นภาษาเข้าใจง่ายข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมต้องนำเสนอภาษาที่เด็กเข้าใจการเข้าถึงความช่วยเหลือหรือการคุ้มครองต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์และบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็ก คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือการถูกตีตาและเลือกปฏิบัติเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเด็กในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจสังคมการศึกษาหรือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมการที่เด็กถูกตีตาหมายถึงการที่สังคมมีมุมมองเชิงลบ ตัดสินใจหรือมีอคติต่อเด็กคนนั้นหรือกลุ่มน,นั้นซึ่งนำไปสู่การเลือกปฏิบัติในรูปแบบต่างๆเช่นการตีตาการปฏิบัติจากพื้นเพททางด้านเศรษฐกิจและสังคมเด็กยากจนเด็กที่มาจากครอบครัวแตกแยกหรือครอบครัวเดี่ยวอาจถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีปัญหาขาดความอบอุ่นหรือมีแนวโน้มที่จะก่อ ปัญหาเด็กที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัดแหล่งเสื่อมโทรมมักจะถูกเหมาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรือเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมการแก้ไขปัญหาตีตาและการเลือกปฏิบัติในเด็กต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เด็กทุกคนสามารถเติบโตได้อยา่างเต็ม ศักยภาพโดยปราศจากอาคติและการจีดก,กันทางด้านสังคมขอบคุณครับ